พูดอังกฤษสุดยอดกับ KruPeeBangL www.kpbl.webs.com KPBL TV at youtube.com KruPeeBangL TV ที่ youtube.com KPBL TV on tour.
Wait, yeah. Wait, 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 wait. Right, hello everyone. This is KruPeeBangL for KPBL TV on tour one more time. วันนี้นะฮะเรากันอยู่ที่นี่ฮะอย่างที่เห็นกันว่ามันคืออุทยานแห่งชาติการเรียนรู้เอ้ยอุทยานการเรียนรู้ยะลาที่เคพาร์คยะลานั่นเองแล้วก็ตอนนี้คือเพิ่งจะสอนเสร็จแล้วก็วันนี้เนี่ยได้ไปเจอกับน้องกะทิคนหนึ่งอะนะครับก็คราวก่อนที่เคยพูดไปแล้วว่า น้องคนนี้เนี่ยเฮ้ยแบบ Amazing มากๆอ่ะคือแบบน้องประมาณ 3-4 ขวบ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะ 4 ขวบเนี่ยแล้วก็น้องเขาพูดภาษาอังกฤษได้คือสื่อสารได้ในระดับหนึ่งก็เลยอยากจะเฮ้ยสัมภาษณ์พ่อแม่เขาหน่อยนิดนึงว่าทำยังไงน้องกะทิเนี่ยถึงได้สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ซึ่งตอนนี้อยู่แค่อนุบาล1เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านี่ไง <laughs> คือจริงๆเราก็เซตฉากไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปชมกันนิดนึงนะครับโอเค and this is Kati. Yeah, Kati, can you introduce yourself? Yeah.
Hey,
You're on <laughs> KPBL TV on tour now.
introduce yourself.
What's your name? What's your name?
My name Kati.
Your name is Kati. How old are you? How old are you? จำได้ Is it 4 4
4
4 4 years old, right?
Yes.
4 years old. What school are you from?
มีวงชนุปฐาน
ที่นิวชมประถม School. And what grade are you in now?
Kindergarten 1.
Kindergarten 1. Okay, great. นี่แหละฮะคือว่าน้องน้องกะทิเนี่ยสามารถคุยได้คือประมาณหนึ่งอะนะฮะ เดี๋ยวจะถามคุณพ่อนิดหนึ่งว่า อยากจะถามนิดนึงนะครับว่าทำยังไงครับน้องกะทิถึงแบบว่า เออ สามารถเนี้ยอย่างเงี้ยที่บ้านเนี่ยเลี้ยงยังไงครับ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันเป็นแรงบันดาลใจของผมที่ไปอ่านหนังสือเรื่องเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้
อ๋อ
ถ้าท่านเคยไปตามร้านหนังสือก็จะเป็นหนังสือขายดีอยู่ในเซียร์บุ๊กอะ
เหมือนเคยเห็นที่นี่ก็มีใช่ปะ
ก็มีครับมันมีก็สอนเขาตั้งแต่ประมาณสัก8 เดือนนะฮะ8 เดือนก็ไปซื้อซีดีพวกของอะไรนะคายุมันเป็นซีดีเรียนภาษาอังกฤษที่เป็นเหมือนครอบครัวจริงๆ เปิดให้เขาดูอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกซีดี
อะไรนะ
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ too
อ๋อ มิกกี้เมาส์อ๋อ
yes ก็พยายามฝึกสภาพแวดล้อมให้เป็นภาษาแต่ว่าผมเลือกวิธีถ้าเคยอ่านหนังสือเนี่ยมันจะมีหลายแบบ แต่ผมเลือกวิธี พ่อหนึ่งภาษาแม่หนึ่งภาษาผมว่าผมเนี่ยตัวผมเองอ่ะก็คือก็จริงๆก็ฝึกไปด้วยฮะแต่ว่าก็รับผิดชอบที่จะพูดภาษาอังกฤษกับลูก แม่ก็พูด ภาษาไทยไป แยกกันไปนั้นก็เป็นกิจวัตรที่ แบ่งแยกกันชัดเจนไงฮะก็ถ้าเราเจอพ่อต้องคุยภาษาอังกฤษเจอแม่ก็คุยภาษาไทยไป
คือหมายว่าเป็นเรื่องที่อะไรที่ชัดเจนไปเลยว่าคนนี้พูดภาษาอังกฤษคนนี้เป็นภาษาไทย
ครับ ครับครับ
แสดงว่าตัวเองนี่ก็ต้องโอเคก่อน
ก็ระดับหนึ่งครับผมก็ไม่ได้เก่งมากอะไรแต่ว่าถือว่าเราได้ฝึกตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ในระดับหนึ่งเนาะ อ่าฮะ
แต่ก็จริงๆ จริงๆบางคำก็ไม่รู้ก็อาจจะพูดไทยไปบ้างอะไรเงี้ยฮะก็
ก็คือเรียนรู้ไปด้วยกันอะเนาะ
ครับครับก็ถือว่าพัฒนาตัวเองไปด้วย
อืม ทีนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงพ่อแม่ที่อยากให้เด็กๆเนี่ย สามารถพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้บ้างเพราะว่าตอนนี้มันก็เข้าสู่เรื่องของอาเซียนด้วยอะฮะมีอะไรจะฝากคือจะทำยังไงอะไรยังไงดีมีอะไรแนะนำไหมฮะ
ก็สำหรับความเห็นผมก็ มันต้องใช้เวลาครับภาษาอังกฤษมันไม่ได้สร้าง โดยใช้เวลาแป๊บๆฉะนั้นต้องอดทนฮะถ้าพ่อแม่ท่านใด เริ่มได้เร็วเนี่ยก็จะมี ผมว่ามันก็มีเวลาที่จะฝึกฝนเขาได้นานขึ้นเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยที่จะเคอะเขินที่จะอายแต่ถ้าเรามาเริ่มตอนเขาโตๆเนี่ยอย่างตอนนี้เริ่มไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็กลับมาบอกที่บ้านว่า ทำไมที่โรงเรียนไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลยอย่างเงี้ยแล้วทำไมพ่อกับแม่ทำไมพ่อต้องพูดภาษาอังกฤษเขาเริ่มสงสัยแต่ถ้าตอนเด็กๆตอนนี้เขายัง เล็กๆเขาก็จะไม่เคยถามเลยฮะแต่ถ้าเกิดว่า เริ่มได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับงั้นก็ฝึกไปเรื่อยฮะฝึกตัวเองไปด้วยแล้วก็ฝึกลูกไปด้วยหาความรู้ไปด้วย
ก็คือต้องใจเย็นๆเนาะก็คือน้องกะทินี่เริ่มตั้งแต่8เดือนจนตอนนี้ประมาณ4ขวบก็คือ3ปีกว่าแต่ก็คือว่าผม
ครับ
Amazing มากๆนะจริงๆคือแบบว่ารู้สึกว่า เซอร์ไพรส์อะแบบว่า เออนะเด็กขนาดนี้แบบว่าพูดจารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จริงๆถ้าอยู่กับบ้านจะพูดไหมแต่ว่าอาจจะตื่นคนอะไรเงี้ย
ร่าเริงเหลือเกิน อืม
เขาก็รู้สึกว่าทำไม คนถึงจะต้องพูดภาษาอังกฤษเขาเคยมาถามอะไรเงี้ยผมบอกว่าโอ้นี่เรากำลังไปสู่อาเซียนเนี่ยต่อไปเนี่ยทุกคนก็ต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วก็อธิบายเขาก็เข้าใจ เขาก็จะไม่เขินอะไรไม่เคอะเขิน
แต่เขาก็กล้าแสดงออกเนาะคือแบบว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้อายนะบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค ฝากไปแล้วเนาะว่าให้ทำอะไรยังไงกัน อีกนิดนึงสุดท้ายละมีวางแผนอะไรเกี่ยวกับการจะให้เกี่ยวกับการศึกษาของน้องกะทิบ้างฮะคือหมายความว่าในเรื่องของภาษาอะไรเงี้ยฮะ ตอบแผนต่อไปคือ next step what is your next step
ถ้า next step ก็จริงๆก็ ถ้าการศึกษาของเราเนี่ย ถ้าผมคิดว่า โรงเรียนก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง งั้น ในการเรียนเนี่ย ถ้าเพราะเรื่องภาษาเนี่ยถ้าพ่อแม่สนใจ และใส่เขามีศักยภาพที่จะรับได้ ถึงขนาดผมว่า ถ้าเราสอนดีๆเนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่ เด็กที่ไม่เคยไปอยู่เมืองนอกเลยเนี่ย สามารถพูดและใช้ภาษาอังกฤษได้ดีเนี่ย ก็หวังว่าเขาน่าจะทำได้ขนาดนั้น
ได้ครับวันนี้ผม confirm ว่าผมก็ไม่เคยไปเมืองนอกเหมือนกัน ไม่เคยไปเมืองที่เมืองฝรั่งอะไรเงี้ยเออ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็พอได้เหมือนกัน
ครับครับ
เนาะโอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องกะทิด้วย
ครับ
Thank you กะทิ Say goodbye to my fans, KPBL TV fans. Say goodbye for them.
Goodbye.
Bye, see you later.
See you later.
Yeah, can you give me a big smile? <laughs> Okay.
KPBL TV on tour. พูดอังกฤษสุดยอดกับKruPeeBangL www.kpbl.webs.com.
Oh yeah!
KPBL TV, live at blogtv.com. Learn how to speak Thai just like Thai people do every Saturday and Sunday, 8 to 10 p.m. or GMT plus 7, right here, www.blogtv.com/people/KruPeeBangL. KruPeeBangL TV รายการสดที่ blogtv.com เรียนพูดอังกฤษสุดยอดกับKruPeeBangL ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ที่นี่ www.blogtv.com/people/KruPeeBangL.